สวัสดีครับสวัสดี FC ทั้งช่องทุกๆท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ ครับวันนี้ทั้งช่องเฮาครับสิพา FC ครับโทรสัมผัสครับพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ครับ เป็นช่วงแรงๆครับของวันที่7ครับมกราคม 2565ครับว่าแนวทางตัวเลขของพี่ยอดนะครับ ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 ครับสิได้ตัวใดฝากตอน FC ทางช่องนะครับ FC เข้ามาแล้วครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ FC อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสาร ที่อัปเดตลงให้ FC ทุกๆคลิปนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาโทรสัมภาษณ์สดๆกันเลยครับกับพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์นะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่ยอด
ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ยอด
ครับ ครับสวัสดีปีใหม่เช่นกันนะครับ
ครับอ้าว เป็นยังได้ปีใหม่พี่สักราชไม่หนาวบ่ทั้งฝุ่น
ครับหนาวทุกวันเลยครับทั้งฝนริมน้อยๆด้วยครับ
อ้าวมีฝนพร้อมบ่พี่ยอด
ครับมีตอนกลางคืนฝนริมนิดๆพอแต่
โอ้
ไม่ถึงกับเปียกหรอกครับ
ครับ อ้าวอากาศเย็น
หนาวมากเลย
ครับอากาศเย็นดีกว่าอากาศร้อนพี่ยอด
ครับครับ
พา FC มาตามแนวทางครับพี่ยอดต้องงวดครับ
ครับปีใหม่นี้ต้องไปจะได้ดีแหละจะเรียนพศใหม่แล้วต้องไปจะได้เฮกันใหม่ๆแล้วครับ
เอาครับพี่ยอดแมนครับเปลี่ยนพศใหม่แล้วให้ FC ทางช่องเฮาได้มีโชคมีลาภเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
แนวทางเฮ็ดแล้วเหรอเนาะค่ะพี่ยอด
ครับทำเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะทั้งบนทั้งล่างแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ ฝันดีบ่ค่ะพี่ยอดฝันดีโตงวดบ่เนาะ
ครับก็ฝันดีอยู่ครับฝันว่า ไปได้ขี่แต่รถ ไปนู่นไปนี่เรื่อยได้เที่ยวอยู่เรื่อยต้องไปจะ ดวงจะดีแล้วมั้งงวดนี้
โอ้ค่ะ
ฝันว่าได้ขี่รถเนาะพี่ยอดเนาะโอ้ฝันว่าได้เที่ยวนี่ ถ้ามีเงินเด้เนาะพี่ยอดจังได้ไปเที่ยวเนาะสิหมานนั่นละ
ครับ
จะเอาเป็นเลขวิ่งก่อนเนาะค่ะพี่ยอด
อ๋อเอาวิ่งก่อนเลยครับ
ค่ะวิ่งบนเนาะค่ะเนาะ
ครับวิ่งบนวิ่งศูนย์เม็ดเดียวครับ
วิ่งบน
ครับวิ่งศูนย์
0เม็ดเดียวค่ะ
ครับและจับคู่
ค่ะมีชุด3ตัวให้นำบ่ค่ะวันนี้พี่ยอด
ครับมีครับ
ค่ะเอาชุด 3ตัวก่อนก็ได้ค่ะ
เอา ตาม ครับเอา ครับจับคู่ครับ3ตัวบน604ครับ
604 ค่ะ
604
ครับแล้วก็678
678ค่ะ
ครับแล้วก็266
2
266ค่ะ
แล้วก็366
366ค่ะ
ครับแล้วก็507
507ค่ะ
ครับแล้วจับคู่บนล่าง
จะจับคู่บนล่างค่ะ
04
04ค่ะ
05
05ค่ะ
78
78ค่ะ
66
66ค่ะ
07
07ค่ะ
ครับวิ่งล่างวิ่ง6เม็ดเดียวครับ
โอ้6เม็ดเดียวเนาะพี่ยอด
ครับและจับ ล่างพิเศษครับ2ชุดครับ
ค่ะ
61 66ครับ
6166ค่ะ
ครับจะเน้นวันนี้เลยไหมครับหรือวันต่อไปครับ
ค่ะ เน้นเลยก็ได้ค่ะพี่ยอดให้ FC ได้ไปหาลอตเตอรี่นะคะเนาะ
ครับเน้นวงกลมที่604กับ678ครับ
604 678ครับ
ครับแล้วก็266 366 507เป็นตัวกันครับ
ครับ
ครับเอาทีนี้2ตัวบนครับ04 78 04 78วงกลมไปเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็66 07 05เป็นตัวกันครับ
ค่ะ
ทีนี้ ล่างพิเศษเม็ดเดียวคือ61ครับ
พิเศษเม็ดเดียว61เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
66ตัวกันครับ
จ้า
ครับ66ตัวกันครับแค่นั้นเลยครับ
ค่ะ คิดว่าปี66นี่งวดแรกแหกหมานอยู่เนาะค่ะพี่ยอด
ครับผมก็ว่างั้นเลยครับ ปีใหม่ปี66ก็คำนวณได้อย่างนี้เองครับไอ้งวดที่แล้วผมก็ทำได้
ค่ะ
เหมือนกันแต่ผมก็ทิ้งว่าไม่เอานานๆจะมาทีมันออก14 25 36 47 58แต่ไม่เอาดูที่ดวงมันไม่ได้อะ
ค่ะ
โอ้เสียดายจน
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะพี่ยอดเอางวดนี้ก็ได้ค่ะพี่ยอดเอางวดใหม่ค่ะ
มัน 08 ได้ ครับแต่ ครับ งวดนี้เลยงวดใหม่ปีใหม่ด้วยอาจจะได้เฮกันแหละให้ FC ได้เฮกันละงวดนี้
อืม จังใดก็ได้เฮ่เนาะพี่ยอดเนาะ
ครับต้องมีคลอดให้เห็นสักตัวหนึ่งจนได้แหละ
ค่ะ พี่ยอดสำหรับเลขวิ่งเฮ้านี่งวดนี้มั่นใจบ่ค่ะพี่ยอด
ครับมั่นใจเกินร้อยเลยครับทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
อืมงวดนี้มั่นใจเกินร้อยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ครับแต่บนนี่ครับมีโอกาสมาศูนย์แน่นอนนะครับ
ค่ะ อืมแต่ว่างามอยู่ค่ะพี่ยอด04 07นี่ก็งามอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ถือว่าแนวทางของพี่ยอดงวดนี้ก็งามเนาะค่ะเนาะน่าติดตาม
ครับ
ค่ะเอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ยอดเด้อค่ะ
ครับ
ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับครับขอให้ทางช่องคุณจบาและคุณวิไลให้โชค
ค่ะ
จงโชคดีปีใหม่นี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำรวยมีเงินทองเข้ามาทุกวันทุกคืนนะครับ ให้โชคดีเอง
จ้า จ้า เอาให้โชคดีมันมาเฮงๆคือกันเด้อค่ะเด้อพี่ยอด
ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทาง ฝากตอนกันนะครับถ้าบ่มักกับปล่อยผ่านทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะครับ พี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่มักที่ชอบนะครับคอมเมนต์มานะครับให้ไปติดตามสำนักต่างๆนะครับ ในปีใหม่นี้นะครับก็ให้คอมเมนต์มานะครับ สุดท้ายนี้ให้พี่สร้างช่องครับอยู่ดีมีแห้ง กับลำลำรวยๆในพุทธศักราชใหม่นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า ให้พี่ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งโศกๆมันๆสู่ขู่สู่คน สวัสดีครับ